สะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะกราบ อ่าอากงนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะอากง ขอให้น้องแข็งแรงอ่ะทูมือด้วย ขอให้น้องเป็นเด็กดี กงครับ ทุกครับ
ตรงแอร์
กงแอบกงแอบหาไม่เจอหรอกกงแอบอยู่
ตรงแอบไหนอ่ะ
ฮะ อากงมองไม่เห็นลูกอากงแอบเก่ง แต่อากงดูแลน้องลูก
กง
ไปถามกงว่ากงอยู่ตรงไหน กงไปไหนแล้ว
ไหนอ่ะ
อ่ะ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 ไม่เอาไม่เอาไม่ไปแหวกอากง
อยากโก
ไม่เอาไม่เอา นู่นไปเรียกพ่อมาว่าอากงอยู่ตรงไหน
แอบไว้
เออ ไปไปเรียกพ่อมาไปเลย